ใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างจำเป็นต้องล้างเครื่องเพราะเราไม่หมั่นเคลียร์ข้อมูลดิจิทัลของตัวเองหรือลบแอปพลิเคชันที่ตัวเองไม่ใช้จนกระทั่งเครื่องของเราแฮงอะไร ทำให้พวกคุณไม่จัดการสิ่งนี้ด้วยตัวเองปล่อยให้จนเครื่องแฮงและไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้ และสิ่งนี้มันเป็น warning ของจักรวาลเลยนะระวังนะทุกคนเวลาเราต้องการที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเราจะต้องทำตามความเป็นจริงเวลาเราอยู่กับปัจจุบันเราจะสงบสุข เราไม่ได้ป่วยเพราะว่าเราอยู่ที่อดีตแต่การกระทำในอดีตของเรานี่แหละมันส่งผลให้เรานั่นเพราะเราไม่ได้สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับรอบๆตัวการที่เรามีกำลังสติแล้วเราอยู่ตามความเป็นจริงของปัจจุบันได้เราจะเห็นโดยรอบค่ะเราจะไม่เห็นด้วยการเพ่งค่ะไม่ใช่เพ่งจุดใดจุดหนึ่งเราจะเห็น ภาพรวมของชีวิตตัวเองเราจะเห็นว่าตรงไหนที่มันไม่สอดคล้องตรงไหนที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง บางครั้งเราคิดว่าเรามีความสุขแต่ลึกเข้าไปเราไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราคิด